กินข้าวจ้ะทุกคน ปลูกผักเพิ่ง <coughs> สรุปแล้วไม่เสร็จค่ะ เหลือสองแปลง อันนี้แกงละกอที่เหลือ ที่แกงเมื่อกลางวันนะจ๊ะ กินข้าวนิดนึง นิดนึง พอมีแรง ฝนมันตกหนักมากค่ะ แล้วก็มันเหลือสองแปลง แล้วก็พอดีต้นกล้าไอ้แปลงที่จะปลูกมันยังเล็กไป ต้องพยาบาล ต้องอนุบาล ไม่ใช่พยาบาล <laughs> อนุบาลก็อีก 2-3 วัน อนุบาลก็อีก 2-3 วันจ้ะ แกงอันนี้อย่างอร่อยเด้อค่ะทุกคน แกงละกอ แกงง่ายๆ แบบบ้านเอง งานวัดตามบ้านนอกเองเนาะ เมื่อย นั่งยองๆ หลายวันนี้ เลยไม่ได้ไปปลูกกะล้านเลย ฝนตก เร่งทำที่ให้มันเสร็จนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่ง 26 ก็ไปถ่ายรายการเนี่ย เวลาฉันมีเวลาว่างฉันจะเร่งทำให้มันจบๆ อะ ยินเสียงไหม คอไก่ ฉันชอบไก่น้อยๆ ค่ะ กระดูกมันไม่แข็ง แล้วก็สับคอไก่ชิ้นอย่างนี้น่ะ น้อยๆ เคี่ยวกลุ่มกลุ่ม อร่อย แกงก็กบสับก็ยังอร่อยเด้อ กบลอกหนังแล้วก็สับสับสับ ไม่ต้องละเอียด แต่ก็ไม่หยาบ ไม่เป็นชิ้นนะ แบบสับเหมือนผัดกะเพราอ่ะ อุ้ย ละเยละยังเลย ฉันชอบแกล้งคนดู ให้หิวตาม <laughs> ขอโทษนะ แต่ก็มีความสุขใช่ไหมคะ ดูอะ หิวแล้วก็มีความสุขใช่ไหม บางคนก็ไปแกงกินตามนั้นน่ะ ขอบคุณที่ติดตามเด้อ พอแล้วเนาะ อาย <laughs> ขอบคุณค่ะ มีการส่งท้ายซะด้วยนะ